เอเจลอ่ะ เย้เด้อคล้ายๆ Fear of God อ่ะ half cab half cab half cab เป็นเสือตัวนี้ก็สวยว่ะเล่น detail ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเบามากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ ชอบคู่สีมันอ่ะ เฮ้ยน่ารักว่ะ ตัวนี้ก็มาตัวนี้สวยชอบว่ะ เจ๋งว่ะ เฮ้ยนี่เจ๋งอันนี้เจ๋งเฮ้ยตรงนี้น่ารักเว้ยตรงนี้ด้วยเฮ้ยตัวชอบตัวนี้ว่ะ ไอ้อันนี้สีแม่งโคตรดีเลยว่ะ โอสคูก็มานี่ นี่มีหนามนี้มีซิป เย้เจ๋งว่ะเฮ้ยผมชอบตัวนี้แม่งแบบเท่ดีแล้วแม่งมีเล่นตรงเนี้ย ตัวนี้อย่างเอาอ่ะเป็นลายเสือวะ เท่ดีว่ะสามพันสองเหลืออันนี้ฝั่งนี้เป็นสีแบบนี้ มันได้สองสีอ่ะ เฮ้ยตัวนี้น่ารักดีว่ะมีซิปด้วยเฮ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ
D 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 J A E.
D J A E.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้สายช้อปปิ้งอย่าพลาดผมพามาดู Vans หนึ่งแถมหนึ่งนะฮะซีคอนศรีนครินทร์นะฮะ Vans หนึ่งแถมหนึ่งบรรยากาศข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เอส เกเดตแบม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 
D J A E. D J A E.
งานนี้เรามาสองคนหนึ่งแถมหนึ่งแม่งคุ้มมากมันหารกันคนละห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ สมมติว่าคู่หนึ่งสองพันเนี้ยตกคู่ละพันมากับเพื่อน ถ้าใครมีเพื่อนก็ซวยไปแต่ถ้ามีเพื่อนก็คนละห้าสิบเปอร์เซ็นต์
D J A E.
ให้ตัวนี้น่ารักดีว่ะมีซิปด้วย เออมีน่ารัก สองพันแปด ถ้ามากับเพื่อนก็ตกคู่ละพันสี่ว่ะเลิศตัวนี้น่ารักว่ะ ตัวนี้เป็นลูกฟูกเว้ยเป็นลูกฟูกนิ่มๆนี่นี่ดูแวนผมว่าวันนี้นี่ เขาเรียกวันพีซ เฮ้ยนี่เจ๋งว่ะ อันนี้ฝั่งนี้เป็นสีแบบนี้ มันได้สองสีอ่ะเท่ดี นี่แม่งแบบเท่ดีว่ะสามพันสองเหลือประมาณพันห้าพันหกประมาณเนี้ย เย้ตัวนี้อย่างเอาอ่ะเป็นลายเสือวะ เสือดาวอ่ะเฮ้ยผมชอบตัวนี้แม่งแบบเท่ดีแล้วแม่งมีเล่นตรงเนี้ย นะแล้วถ้าเราแบบร้อยเชือกเขียวมันก็เท่ดีนะนี่มีหนามนี้มีซิปเย้เจ๋งว่ะยังเอา โอสคูก็มานี่ เอส เค แปด เฮ้ยตัวชอบตัวนี้ว่ะ ตัวนี้ใส่แล้วสูงเว้ยนิ่มๆด้วย ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะเว้ยเป็นทรง เอส เค แปด อ่ะแต่มันทำตรงนี้ใหม่นะมันมีปะปะอะไรเงี้ยถ้า เอส เค แปด เดิมจะเป็นแบบนี้เว้ยเนี่ย เอส เค แปด เดิมแบบนี้นี่ตัวใหม่จะเป็นแบบแปะๆอย่างเงี้ยจะมี detail อะไรเงี้ยสวยว่ะ เฮ้ยตรงนี้น่ารักเว้ยตรงนี้ด้วยเจ๋งว่ะ วันพีซ ใครสายวันพีซจะแตก ลงเรือไปเลยนี่มากับแก๊ง เจ๋งชอบว่ะ สีแดง เอส เค แปด เฮ้ยเจอฝาแฝดว่ะ เทเชอร์ว่ะ เฮ้ย เทเชอร์ว่ะ เย้เด้อตรงนี้ก็สวยว่ะเล่น detail ตรงนี้ เขาพามาดูว่ามันมีตัวอะไรน่าซื้อบ้างตัวอะไรน่าเล่นบ้างนะฮะ นี่ เอส เค แปด นี่ เอส เค แปด ตัวใหม่นะ คือถ้าโอสคูปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ เอส เค แปด ตรงโอสคู มันจะแบบสูงๆขึ้นมานิดนึงอ่ะ มันจะสูงขึ้นมาแต่สีนี้ใส่ได้ตลอดกาลนะเว้ยขาวดำชอบ มีหมีข้างหลังก็สวยดี
เฮ้ยน่ารัก
นะ เฮ้ยเฮ้ยเบามากเลยอ่ะ เป็น Vans Polo slip-on สวยสวยเฮ้ยน่ารักว่ะ อันนี้เจ๋งว่ะมันแบบสีเดียวไปกันทั้งคู่เลยอ่ะ เออสวยว่ะตัวนี้ผมมีเยเดอ
เล่นอะไรนะ
ร์
D J A E.
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ ชอบคู่สีมันอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆไหมพรมถักๆอ่ะแต่มันไม่ใช่ด้วยมันปูดขึ้นมาสวยดี ตัวนี้ก็มาตัวนี้สวย สวยว่ะตัวเนี้ย ไอ้อันนี้สีแม่งโคตรดีเลยว่ะ นี่เป็นเหมือนรองเท้าแตะเลยอ่ะเสียบเข้าไปอย่างนี้อ่ะ
เออ
เฮ้ยนี่เจ๋งอันนี้เจ๋ง เป็น slip-on หุ้ยกล่องสวยว่ะดูดิ เป็นมังกรหมดเลยอ่ะ สวยดี slip-on
D J A E.
D J A E.
โย่เป็นไงครับเพื่อนๆสำหรับสาย sneaker หนึ่งแถมหนึ่งนะวันนี้พามาชี้เป้า Vans หนึ่งแถมหนึ่งฮะวันนี้ถึงวันที่ สิบเก้า นี้นะฮะที่ซีคอนศรีนครินทร์นะฮะถ้าเราชอบช้อปปิ้งเราคือเพื่อนกัน แล้วเจอ อี พี ต่อไปฮะว่าเราจะเป็นร้านที่ไหน Let's get it bam bam bam.
A E Bangkok motherfucker.